เปิ้ล ไอริณ แบกเป้เที่ยวคนเดียว สี่สิบสาม ประเทศ ลั่นไม่มีที่ไหนเสรีภาพเท่าเมืองไทยค่ะ นักร้องและนักแสดงสาวชื่อดังอย่างเปิ้ล ไอริณ ได้โพสต์ภาพบน เฟซบุ๊ก เล่าเรื่องราวการเดินทาง แบกเป้เที่ยวคนเดียวมา สี่สิบสาม ประเทศแล้ว ซึ่งพบว่าประเทศไทยนั้นมีเสรีภาพมากที่สุดค่ะ โดยเธอระบุว่าว่าด้วยเรื่องของเสรีภาพที่กำลังเรียกร้อง เราเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเราถึงมีจิตวิญญาณรักการท่องเที่ยวการเดินทางเป็นชีวิตจิตใจจนแบกเป้ไปคนเดียวเที่ยวมาแล้ว สี่สิบสาม ประเทศ และมาวันนี้ตกผลึกได้ว่าจักรวาลคงอยากให้เราไปสัมผัสให้ได้เห็นกับตา แล้วกลับมาบอกเล่าให้ทุกคนได้ฟังจากประสบการณ์ที่ได้พบ เราพูดได้แบบเต็มปากไม่ลำเอียงเลยว่าประเทศไทยเรานั้นช่างมีเสรีภาพมากที่สุดในทางเรื่องการใช้ชีวิตการท่องเที่ยว และการทำมาหาเลี้ยงชีพ ประเทศเราจะตั้งโต๊ะหน้าบ้านขายหมูปิ้ง ขายก๋วยเตี๋ยว ขายโจ๊ก ปลาท่องโก หรือจะตกปลาหาผักริมทาง ปั่นจักรยานรถขายกาแฟ รถขายไก่ย่างส้มตำตามตลาดนัดถนนคนเดินไม่ต้องพูดถึง ไปทะเลของอร่อยขายกันตามฟุตบาท ตามริมหาดมีของแบกขายแต่ที่ต่างประเทศนั้นคุณไม่สามารถทำได้ค่ะ แล้วทะเลไทยสวยจริง น้ำทะเลบ้านเราก็ไม่หนาวเย็นเหมือนแถบยุโรป และนี่ก็เรายังไม่เคยเห็นประเทศไหนใจดี อนุญาตให้พาหมาไปพายเรือว่ายน้ำเล่นได้ในกองทัพเรือได้เลย แถมน้ำใสกลิ้งคาเฟ่ในไทยก็มีเยอะ ซึ่งคาเฟ่ในไทยก็มีเยอะ น่านั่งจนต่างชาติทึ่ง จงรักประเทศไทยเรากันเถอะค่ะ ขวานทองของไทยนี้มีดีทั้งเสน่ห์ มีเสรีภาพมากมาย ชนชาติที่ว่าเจริญแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตยังขอบินข้ามซีกโลกมาเพื่อชื่นชมบ้านเราเลยค่ะ นอกจากมีธรรมชาติที่งดงาม มาแล้วคุ้มกับค่าเงินที่พักราคาถูกอาหารแบบเบาๆ มีรสชาติที่ขึ้นชื่อ ไทยเรายังมีความปลอดภัยแบบสุดๆ และมีเสน่ห์จากรอยยิ้มและมิตรภาพของผู้คนอีกด้วยนั่นเองค่ะ เราเคยคิดอยากย้ายประเทศแต่กะจะขอเที่ยวสนุกทุกจังหวัดก่อน สุดท้ายโดนตกไปไม่ไหนแล้วล่ะค่ะ อ่านแล้วขอให้รักและภาคภูมิใจในแผ่นดินถิ่นเกิดบ้านของพวกเรา และมองเห็นเสรีภาพที่เราอาจคุ้นชิน จนลืมให้ค่าและลองหันมาให้ค่ามากขึ้นเยอะๆค่ะ บอกได้เลยว่าคุณโชคดีที่สุดแล้วที่ได้เกิดเป็นคนไทยค่ะ